สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนหรือแปลงสกุลเงินนะครับจากที่เป็นเงินดอลลาร์นะครับให้เป็นเงินบาทนั่นเอง ก่อนที่เราจะถอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารนะครับ เราก็ต้องแปลงเป็นเงินที่เป็นหน่วยสกุลของบาทก่อนนะครับไทยบาทเนาะตอนนี้นะครับผมก็มีเงินที่เป็นสกุลดอลลาร์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดยี่สิบหก ยู เอส ดี นะครับซึ่งการที่เราจะถอนเงินนะครับเข้าสู่บัญชีธนาคารอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับก็คือว่าเราต้องเปลี่ยนสกุลเงินก่อนนะครับ ก็ให้เรานั้นมาเช็คสกุลเงินก่อนว่าตอนนี้สกุลเงินของดอลลาร์ตอนนี้ถ้าแลกเปลี่ยนเป็นเงินบาทจะเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ถ้ามันมีค่าลงนะครับ ถ้าเป็นกราฟที่อยู่ในแนวโน้มที่ขาลงก็คือว่าให้เรานั้นอย่าเพิ่งถอน เอ้ยไม่ใช่สิอย่าเพิ่งแลกเปลี่ยนนะครับอ่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนสกุลเงินนะครับ แต่ว่าถ้ามันขึ้นประมาณนี้นะครับอ่าตอนนี้คือกราฟจะเห็นว่ามันขึ้นนะครับ จากวันที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็คืออยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสามสอง สตางค์ครับ วันที่ สิบสอง ครับ อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสามสี่ บาทนั่นเองนะครับ ก็ถือว่ากราฟมีแนวโน้มมันขึ้นนะครับ ก็ให้เรานั้นทำการเปลี่ยน หรือทำการแลกเปลี่ยนสกุลเงินนะครับ ก็มาที่เครื่องหมายนี้นะครับจุดสามจุดนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าจัดสกุลเงินนะครับกดเข้าไปรอสักครู่หนึ่งนะครับอพอมันเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้เรานั้นทำการนะครับเปลี่ยนสกุลเงินต่อนะครับอ่าก็เปลี่ยนสกุลเงินนะครับ ก็มาที่คำว่าตรงนี้นะ ที่เป็น ยู เอส ดี หลักแล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดสองหก นะครับ ก็กดเข้าไปแล้วก็กดแปลงสกุลเงินนะครับอ่าก็ทำตามนี้เลย จากนั้นก็ให้เราเลือกว่าเราจะแปลงเป็นสกุลเงินอะไรนะครับ ก็อย่างที่เราทราบนะครับก็คือของเราก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นสกุลเงินไทยบาท ก็กดที่คำว่าไทยบาทนะครับ แล้วก็กดคำว่าถัดไปนะครับอ่าก็เมื่อกี้เรามีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดสองหก นะครับอ่าก็ให้เราแปลงทั้งหมดเลยนะครับ จะเท่ากับเท่าไหร่ ในนี้ครับก็คือใน paypal นะครับ ก็คืออัตราการแลกเปลี่ยนใน paypal จะไม่เหมือนกับใน Google นะครับ ของใน Google ก็คือจะบอกว่า สามสิบเอ็ดจุดสามสี่ นะครับอ่าแต่ว่าในนี้คืออยู่ที่ สามสิบ นะครับอ่าก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ เพราะว่าปกติถ้าเราแลกก็คือจะเป็น ยี่สิบเก้า นะครับอ่ายี่สิบเก้า บาทเนาะกดแล้วก็จากนั้นก็นะครับเขาบอกว่าจำนวนเงินนะครับจะเท่ากับ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสิบ บาทนะครับ ถ้าเราแลกจากจำนวนเงินที่เป็นดอลลาร์ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดสองหก ดอลลาร์นะครับ ก็จะเท่ากับเงินไทยอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ ก็กดคำว่าแปลงเลย โอเค ถ้าเป็นเครื่องหมายแบบนี้ก็แสดงว่าเสร็จสิ้นนะครับ ก็กดคำว่าเสร็จสิ้น ทีนี้ครับก็เราก็จะเท่า เราก็จะมีนะครับ มีอะไรเอ่ยนะ จะมียอดเงินที่เป็นเงินบาทนะครับ ก็คืออยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า บาท แต่ว่าสังเกตว่าอะไร สังเกตว่าตอนนี้ครับก็คือจากเมื่อกี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์นะครับ ก็นี้ตอนนี้เหลือที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์นะครับ ก็มันจะมันบ่งบอกว่าถ้าเราแปลงนะครับสกุลเงินจากไทยบาทนี้เปลี่ยนเป็นสกุลเงินดอลลาร์นะครับ เราจะขาดทุนนะครับ ก็คือเมื่อกี้ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ใช่ไหม จะขาดทุนประมาณ แปด บาทนั่นเอง แปด ดอลลาร์นั่นเอง หรือประมาณ ยี่สิบสี่ หรือเปล่า แปด สาม ยี่สิบสี่ หรือประมาณ สองร้อยยี่สิบ บาทนั่นเองนะครับ โอเค ก็สำหรับวิดีโอนี้ครับก็มีประมาณนี้นะครับ ก็โอเคครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ ก็สอบถามมาได้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ